มาต่อกันที่ เมนู Trading bot นะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ไปที่เมนู Hot เนี่ย Trading bot มี เมนูแรกเลยนะ ผมยังไม่เคยลองสักครั้งเลยนะ เดี๋ยวจิ้มเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายการต่างๆนะครับ ก็สังเกตว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาเทรด POLX นะครับ คนที่2เนี่ย CRE AM อันนี้ก็ POLX POLX 1 อะไรอะ1 Earth อ่ะ ER EA อะไรอะ RTH สังเกตดู POLX เยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองสักไม้หนึ่งนะ ผมปกติผมก็จะเทรดอยู่ที่เมนูที่ 3 นะ Smart Rebalance นะฮะ Rebalance นะ เดี๋ยววันนี้จะลองสักไม้หนึ่งก็แล้วกันนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราก็กด Create นะฮะ แล้วก็เลือกเหรียญนี่นะครับ POLX นะเขามีขั้นต่ำนะ 89.911 นะครับ ผมมีอยู่ 91 ดอลลาร์นะ ผมก็จะซัดเต็มเลย ใส่ให้หมดเลยนะ กด Create นะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ เรื่องการทำงานรายละเอียดลึกๆ ผมอาจจะไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ว่าผมทดสอบแล้วมันโอเคนะ มันมีกำไรอยู่เรื่อยๆนะ ก็คลิกเข้าไปดู create เลยนะครับ ยืนยันนะครับ 91 ดอลลาร์ แล้วค่อยมาคอยติดตามกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้หนึ่งไม้ Smart Rebalance นะฮะ ผมเพิ่งจะปิดไปเมื่อสักครู่ฮะหนึ่งบาทหนึ่งอันนะ ก็จำนวนการเทรดสรุป เดี๋ยวดู ประวัตินี้นะครับ วันนี้มีอยู่ 4 ไม้นะฮะ ไม้แรกได้ 5 ดอลลาร์ ไม้ที่2 2 ดอลลาร์ ไม้ที่ 3 นี่ 1 ดอลลาร์ ไม้เมื่อกี้เพิ่งปิดไปนะฮะ 7 ดอลลาร์นะฮะ ผมตั้งใจจะปิดตอน 8 ดอลลาร์นะ แสดงว่าจังหวะเหวี่ยงนะ จังหวะเหวี่ยงลงมันก็เลยได้ 7 ดอลลาร์ ไม่เป็นไร แล้วก็คอยเฝ้าดูไม่ต้องมาจ้องดูตลอดทั้งวันนะฮะ เพราะว่า ดูจากสถิติของคนที่เขาเทรดอยู่นะ เขาก็เล่น คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวดูจำนวนก็แล้วกันนะฮะ จะตายหมู่ไหม <laughs> ไม่น่าจะตายหมู่นะ ดูตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวดูจำนวน ตรงนี้ก็ คนเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวย้อนกลับก่อน จำนวนนี่คือ4ล้าน7นะครับจำนวน user นะฮะที่เทรด spot อะไรเนี่ย <coughs> ขออภัยนะ แล้วก็อันดับ 1 ถึงอันดับ 10 นะฮะ มันก็จะมี POLX 1 ละ 2 3 4 5 5 นะ แล้วก็มีผมนี่ 6 ไปคนหนึ่ง อยู่อันดับ 1 ใน 10 เนี่ยเขาเลือก เหรียญ POLX นะ เดี๋ยวก็ ถ้าเจ็บตัวก็คือตายหมู่นะ เนี่ย4ล้าน7นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาก็ทำกำไรให้นะ แล้วก็ปล่อย กดติดดาวไว้หน่อยนะเหรียญนี้ก็ยังไม่เคยเทรดสักทีนะ โอเค การลงทุนมีความเสี่ยงนะว่าจะเสี่ยงอย่างไรดีถ้าเราเข้าออกเองอาจจะต้องใช้เวลา ตีเส้นกราฟจับนู่นนี่นั่นเข้าให้ถูกอย่างนี้นะแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้ชำนาญดูแท่งเทียนไม่เก่งแท่งเทียนอย่างนี้มันหมายถึงอะไรแท่งเทียนแบบนี้ หมายถึงอะไรมันก็ขี้เกียจมาเฝ้าหน้าจออีกนั่นก็ง่ายๆเลยนิสัยคนขี้เกียจ เปิดให้บอทมันเทรดให้ก็แล้วกัน บอทซื้อขายให้นะ มันก็จะปรับ balance ให้เราอยู่ 1% นะครับ 1% ปรับทีนึงนะไม่แน่ใจนะเนี่ย มันจะมี 0.40 ถึง 1.10 เนี่ยมีการซื้อขายปรับ อะไรให้แล้วผมก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบของการเทรดมากเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคลองดูนะครับดีกว่าเราถือเหรียญไว้เฉยๆนะมันก็ไม่มี ถือเหรียญไว้เฉยๆมันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะครับ ก็ลุ้นแค่มันขึ้นอย่างเดียวนะ ลุ้นยาวๆถือยาวๆรอขายแบงค์แองเนี่ยแต่ถ้าลองให้บอทซื้อขายให้อาจจะได้เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนี่แล้วกันภายในอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ แล้วกันนะสัปดาห์นี้ผมเติมเนี่ย ผมเติมเหรียญเข้าไป119ดอลลาร์นะ โอเคนะครับ119ดอลลาร์นะ ก็ เติมเข้าไป119ยังไม่ถึง1สัปดาห์นะยังไม่ถึง7วันเลยนะครับ ก็ได้มา ประมาณนี้แต่ถ้าเรามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล่ะคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนเพราะฉะนั้นคนที่เทรดคนที่ ก็มีเงินไม่ใช่เงินร้อนนะมีเงินเย็นเขาก็มาทำแบบนี้แหละเขาก็ได้ของเขาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ